พบกับสูตรทำ3ดาวบ้าน 11 ด้วยปู่วอล์กลูกไฟ และซุปเปอร์ธนู สูตรนี้เล่นสนุกและทำ3ดาวดีมาก จะเล่นอย่างไร ตามแก้ว ไปลุยกันเลย ฐานที่ใช้ตามนี้เลย แก้วใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบาย กดที่ลิงก์เพื่อเซฟสูตรได้เลย คิงไปกับขวดน้ำยาคุ้มข้างถุงมือยักษ์ ควีนไปกับขวดน้ำยาล่องหน ลูกธนูแช่แข็ง ปูไปกับลูกไฟ และอัญมณีคุ้มข้าง มาถึงให้เช็คฐานแคนก่อนว่าบ้านหลังนี้มีฐานเฝ้าแคนหรือไม่ ทำได้โดยกดไปที่ปราสาทแคน 0/40 แสดงว่าไม่มี จากนั้นหาทำเลที่จะยิงลูกไฟไป ก็หาโซนที่คุ้มๆเลย แก้วมองว่าบริเวณด้านขวา เราสามารถที่จะยิงลูกไฟไปได้ดีเลยครับ คือตรงนี้ แก้วจะปล่อยปูเดียลงไป แล้วก็แก้วจะใช้เครื่องยิงไฟลงไปด้านบนครับพอมอต้าอัปเกรดอยู่ครับแก้วปล่อยปูลงไปด้านล่างก่อนเลย แล้วก็ใช้นางฟ้าลงไป 5 ตัวครับ อาจจะใช้บอลลูนไป 1 ตัวเช็คกับดักก่อนเลย แล้วก็มาด้านบนครับทำการใช้คนเถื่อน เช็คกับดักด้านบนครับ แล้วปล่อยเครื่องไฟลงไปด้านบนครับ เพื่อที่จะโจมตีกับป้อมธนูนั่นเอง เราไปด้านล่างครับ เราจะเข้าไป ก็ดูนะครับว่าเราสามารถโจมตีป้อมด้านในได้หรือไม่ แก้วมองว่าแก้วยิงลูกไฟไปนะครับแบบนี้เลย ก็จะได้โซนนี้นะครับ แล้วก็แก้วเช็คคิงไปด้านขวาปล่อยควีนลงไปนะครับแบบนี้ แล้วก็ใช้ซุปเปอร์ธนูลงไปได้นะครับ แต่แก้วจะ ใช้ระเบิดลงไปก่อนครับ โดยแก้วใช้มังกรน้อยไปด้านบนเป็นการตัดทาง เป้าหมายของแก้วคือต้องการที่จะให้คิงเข้าไปด้านใน เราใช้ระเบิดลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้ คิงจะเข้าไปนะครับ แล้วก็ เราอาจจะต้องทำการใช้แช่ครับไปที่ป้อม X-Bow ได้แล้ว แล้วก็ใช้โกแข็งแก้วลืมปล่อยลงไปนะครับ ปล่อยซุปเปอร์ธนูลงไป และแก้วแช่ไปที่สารวาเส้นเดียวนะครับ เราจะต้องรักษาคิงให้มากที่สุดเลยนะครับ เราใช้ระเบิดลงไปเพิ่มนะครับ และคิงใช้ท่าไม้ตายนะครับ เราใช้กระโดดลงไป แล้วก็จะใช้แช่ครับลงไปที่สารวา คิงลงไปนะครับ ก็ตายลงไปนะครับ ปล่อยมันไปเลย เราใช้บอลลูนเช็คกับดักก่อนเนาะ แล้วก็จะลงไปด้านล่างกันครับ เราสามารถใช้แช่ครับลงไปที่บ้านได้ ซึ่งแช่เนี่ยแก้วอาจจะมองว่าเก็บไว้ใช้ที่สารวาเส้นเดียวก็คุ้มเหมือนกัน ตอนนี้ก็ดูนะครับว่าทางของเราครับถูกโจมตีไหมซุปเปอร์ธนูครับอาจจะโดนโจมตีได้ แล้วปล่อยแช่ลงไปก่อนครับแบบนี้เลย แล้วก็แก้วปล่อยแผ่นไหวลงไปนะครับ ปกติเราจะใช้กับอาวุธที่ขึ้นลูกไฟโจมตีเนาะ แต่เราจะเข้าไปนะครับ แก้วปล่อยยาบ้าไปที่ควีน แบบนี้นะครับ แล้วบ้านพังลงไป ด้านบนนะครับซุปเปอร์ธนูอาจจะไม่ไหว ไหวไหม ยังไหวอยู่เนาะ ปูนครับใช้ล่องหนลงไป เพราะปูจะได้ buff พลังโจมตีนั่นเอง แล้วเข้าไปนะครับ แล้วก็จะใช้ skill หายตัว ปู่แก้วคิดว่าแก้วปล่อยตายเลยละกันขึ้นยิงไฟจะโจมตีไปที่ เสาลาวานั่นเองแล้วเราก็จะลงไปด้านล่างกันครับแก้วมีพ่อมดสามารถปล่อยลงไปด้านซ้ายได้ครับแน่ใจว่าไม่โดนป้อมปืนใหญ่โจมตีเนาะ แล้วก็เยติออกมานะครับควีนไปด้านซ้ายเรามีน้ำยาล่องหน1ขวดครับที่ใช้ได้ ก็ถือว่าดีเลยนะครับแก้วบอกก่อนครับว่าสูตรนี้เป็นสูตรบ้าน11ที่ทำ3ดาวบ้าน12ดีมากๆนะครับแต่มันมีข้อเสียอยู่ข้อเดียวเลยนะครับที่แก้วเจอแก้วอยากจะเตือนไว้นะครับคือแก้วเล่นเนี่ยมักจะไม่ทันเวลานะครับมักจะได้2ดาว 90% 2ดาว 91% มักจะไม่ทันเวลานะครับจะต้องลงให้ไวอย่ามัวแต่ใช้ปูชาร์จเพลินบล็อกเพลินเกินห้ามใจนะครับชมจะไม่ทันเวลาได้และนี่ก็เป็นสูตรที่แก้วนำฝากกันนะครับเดี๋ยวแก้วพาไปชมอีก2ตารับรองว่ามีแต่ตาเด็ดๆทั้งนั้นเลย มาชมมาที่2ตอนครับแก้วเจอบ้านนี้ครับเป็นบ้านที่น่าสนใจนะครับเราดูที่ปราสาทแคนก่อนครับว่ามีฐานแคนไหมฐานแคนไม่มีครับฉะนั้นเราจะเข้าไปได้แล้วเราจะเข้าตรงไหนดีด้านมุมก็น่าเข้านะครับฉะนั้นเราอาจจะปล่อยคลื่นไฟครับลงไปด้านขวาได้ แล้วก็เรายิงลูกไฟของปูนะครับลงไปด้านซ้ายก็น่าจะดีนะครับฉะนั้นแก้วปล่อยปูลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วปล่อยนางฟ้าลงไป5ตัวแก้วใช้บอลลูนลงไป1ตัวนะครับเช็คกับดักก่อนเนาะแล้วก็มาด้านขวานะครับตรงนี้มีมอร์ต้าอยู่นะครับเราใช้บอลลูนไป2ตัวนะครับเพื่อที่จะกำจัดเลย นะครับแล้วก็จะ พังได้ไหมได้เนาะแล้วปล่อยคนเถื่อนลงไป2ตัวนะครับแล้วก็ใช้คลื่นไฟลงไปนะครับกลับมาที่ปู ปูเนี่ยแก้วมีปัญหาบ่อยเหมือนกันนะคือแก้วพยายามใช้น้ำยาล่องหนครับล่องหนให้กับปูครับแล้วทีนี้บางทีก็ยิงลูกไฟครับไปโดนอะไรก็ไม่รู้ครับไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการประมาณนี้ครับเราใช้คิงควีนโกแข็ง บอลลูนลงไปครับและแก้วใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับลงไปตรงนี้แก้วใช้มังกรน้อยลงไปด้านขวาครับแล้วก็ใช้ ซุปเปอร์ธนูลงไปครับแบบนี้เลย เราใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปเพิ่มนะครับเพื่อที่จะเข้าไปคิงใช้ถุงมือยักษ์เลย และแก้วจะเข้าไปนะครับก็จะโจมตีด้านในได้ เราใช้พ่อมดลงไปนะครับใช้ระเบิดลงไปเพิ่ม แก้วใช้กระโดดลงไปด้านบนครับแล้วก็แช่ไปที่ X-Bow แบบนี้เลยเพิ่งเห็นครับว่าบ้านอัปเกรดอยู่นะครับเขาจะขึ้นเป็นบ้าน13แล้วใช่ไหมน่าจะอย่างนั้นครับเราใช้พินไหวลงไปตรงกลาง แล้วก็คิงตายลงไปโกแข็งยังอยู่นะครับสามารถไปต่อได้ น้ำยาบ้านครับเล่นได้หลายแบบนะครับจะใช้กับควีนจะใช้กับซุปเปอร์ธนูก็ได้นะครับหรือจะใช้กับนางฟ้าก็ได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเราใช้ยาบ้ากับนางฟ้าครับนางฟ้าจะ เยียวยาได้แรงขึ้นนั่นเองก็ใช้น่องหนไปที่ซุปเปอร์ธนูก่อนเลยครับแบบนี้เลย แล้วก็เราจะขึ้นไปนะครับเราใช้แช่ไปที่เสาลาวาและเอ็กโบนะครับใช้ skill หายตัวของ queen แล้วก็เราสามารถที่จะใช้แช่นะครับไปที่เสาลาวาได้ แล้วก็จะไปด้านขวานะครับแก้วแช่ไปที่ป้อมปืนใหญ่แก้วแช่ไปที่ล่องหนนะครับลงไปที่ queen พอ queen จะตายลงไปนะครับในไม่ช้านางฟ้าก็ไม่เยียวยา queen ครับไปเยียวยาซุปเปอร์ธนูครับแก้วเราปวดใจ เอ้ย เหนื่อยใจนะเหนื่อยใจ ที่ลูกไฟนะครับแก้วคิดว่าเทฐานออกมาเลยจะได้โจมตีด้านนอกได้ เพราะว่าเราต้องการที่จะมีตัวแท้งนั่นเอง queen king ตายลงไปแล้วนะครับก็เลยไม่มีตัวแท้งเราต้องการให้ขวานและเยติเป็นตัวแท้งครับไปด้านบน แล้วก็จะไปต่อครับปัญหาคือเวลาสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่ค่อยทันเวลานะครับจะต้องลงให้ไว เจนมาแก้วโจมตีด้านข้างด้านนอกครับด้วยลูกไฟเพื่อที่จะทำการลง king queen ไวๆนั่นเองแก้วคิดว่าตอนนี้แก้วทันเวลานะครับก็น่าจะไม่พลาด3ดาว นี่ก็เป็นการโจมตีด้วยทางฝั่งของ ลูกไฟของปู่นะครับเป็นปู่ชาร์จปู่วอล์กเนาะแค่ว่ามันเป็นสูตรที่สนุกครับแล้วถ้าผู้ชมเล่นเนี่ยบ้าน11เนี่ยตีได้สบายเลยนะครับแต่บ้าน12ก็พอทำ3ดาวได้บ้างครับไม่ใช่เรื่องยากแต่อย่างใด มาชมไม้สุดท้ายกันดีกว่าครับโดยบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่โหดใช้ได้เลย เราเห็นว่าปราสาทแคนครับไม่มีฐานแคนฉะนั้นแก้วอาจจะไม่ได้ชาร์จเข้าไปลึกมากนะครับแก้วจะเข้าไป แก้วคิดว่าด้านขวานะครับตรงนี้เราปล่อยลูกไฟไปนะครับอาจจะโดนป้อมอินทรีแล้วก็สารวานครับฉะนั้นแก้วจะเข้าด้านขวาก็ปล่อยปูลงไปนะครับแบบนี้และใช้นางฟ้าลงไป5ตัวนะครับใช้บอลลูนลงไป1ตัวเช็คลูกโป่งสีดำด้านซ้ายนะครับแก้วมองว่า เราสามารถใช้เครื่องยิงไฟลงไปได้นะครับแก้วปล่อยลงไป แล้วปูก็อยู่ด้านขวานะครับเครื่องยิงไฟโจมตีสารวาได้ถือว่าคุ้มเลยนะครับฉะนั้นเราจะเข้าไปนะครับเราจะต้องโจมตีก่อนถ้าไม่ไหวปล่อยยาบ้าไปให้ปู่ได้เหมือนกันหรือจะใช้น้ำยาล่องหนไปที่ปู่ก็ได้นะครับแต่จุดประสงค์ของการที่เราเอาน้ำยาล่องหนมานะครับเพื่อที่จะล่องหนสิ่งก่อสร้างครับและใช้ลูกไฟไปตำแหน่งที่เราเข้าไม่ถึงนั่นเองบางครั้งครับเราใช้ปูโจมตีไม่ได้นะครับเราก็ใช้ปูเนี่ยเราใช้ลูกน้ำยาล่องหนลงไปนะครับแล้วปูก็จะยิงลูกไฟไปโดนเป้าหมายที่เราต้องการได้นั่นเอง แกว่าด้านขวานะครับเราใช้มังกรน้อยลงไป แล้วปูก็จะช้าเหลือเกินนะครับแก้ว่าเราปล่อยยาบ้าลงไปนะครับตรงนี้เลย แบบนี้เลยนะครับแล้วปูจะเข้าไป แล้วปูก็จะไปด้านซ้ายนะครับตรงนี้ แก้วอาจจะต้องล่องหนลงไปด้านซ้ายนะครับเพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าเราจะไม่พลาดครับแล้วก็จะยิงลูกไฟไปเพนไวลงไป2ขวด โดนป้อมอินซีนะครับอินซีจะพังลงไปแก้วปล่อยคิงควีนลงไปด้านล่างครับเพื่อที่ดึงปูออกมาเพราะปูจะเจอกับคิงนั่นเองเราใช้โกแข็ง ซุปเปอร์ธนูลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยระเบิดลงไปด้านซ้าย ใช้พมดลงไปนะครับแบบนี้เลย โอเคเราเข้าไปได้สวยนะครับถือว่าดีเลยแก้วมีแช่อยู่นะครับแต่แก้วไม่มียาบ้าแล้วแก้วจะใช้แช่นะครับไปที่ บ้านก็ได้เนาะเราปล่อยระเบิดลงไปเพิ่มนะครับแล้วก็จะเข้าไปนะครับแก้วแช่ไปที่บ้านเลยนะครับเพราะว่าซุปเปอร์ระเบิดจะโดนบ้านโจมตีได้ โอเคเราเข้าไปนะครับเราใช้กระโดดครับลงไปด้านบนได้เก็บไว้ก่อนครับเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลา เราแช่ไปที่บ้าน X-Bow ก่อนเลย แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายถุงมือยักษ์ของคิงเราใช้กระโดดครับลงไปด้านบนแก้วแช่ไปที่สารวาเส้นเดียว แล้วก็แช่ไปด้านขวาครับแบบนี้เลย ก็จะเข้าไปครับแล้วก็จะโจมตีเราสามารถไปต่อได้ครับโดยแก้วมองว่าแก้วจะแช่ไปที่อะไรดีเหลือแช่อยู่คนหนึ่งครับซึ่งเราอาจจะเก็บไว้จังหวะสำคัญก็ได้นะครับซึ่งควีนจะเข้าไป เราดูก่อนเนาะโอ้โห โกแข็งนี่คุ้มเลยนะครับเราเข้าไปได้ควีนแก้วใช้ skill หายตัวเลยนะครับเพื่อที่จะล่องหนและโจมตีได้แรงขึ้นพอเราไปด้านขวาครับแก้วแช่ไปที่เทสลาป้อมธนูครับแล้วก็ป้อมปืนใหญ่แต่ดูเหมือนว่าเราอาจจะไม่ทันเวลานะครับมาดูกันว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าควีนจะลงมานะครับแล้วก็เจอกับดักนั่นเอง ก็จะเข้าไปนะครับควีนไม่ลงมาที่ด้านล่างเนาะ ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีครับเราได้มา3ดาว นี่เป็นสูตรที่ดีเลยนะครับยังไงคุณผู้ชมเอาไปใช้ชอบไม่ชอบสามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะครับและผู้ชมอยู่บ้าน11อยากให้แก้วทำสูตรอะไรคอมเมนต์มาได้เลยวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ